สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วคลิปนี้ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูต้นไม้ที่ปลูกง่ายๆ แล้วก็ คิดว่าทุกคนน่าจะปลูกได้นะคะ แล้วก็แก้มก็ชอบเหมือนกันนะคะ ลายเขาก็จะสวยแล้วก็ปลูกง่ายนะ อันนี้ก็ปลูกมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกัน ทุกคนน่าจะรู้แล้วก็ปลูกง่าย จริงๆ นำเสนอวันนี้เกี่ยวกับ พลู นะคะ พลูด่างนะคะ ของสะสมของแก้มนะ จะมีพลูอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเลย นี่ มาแล้ว อันนี้เป็นพลูด่าง พลูด่างอะไรนะทุกคน พลูด่างอะไรสักอย่างทุกคน นี่ นะคะ พลูด่างช้างเผือกอะไรหรือเปล่า นะคะ <laughs> ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวแก้มไปหาข้อมูลอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าสวยมาก นี่เลย จะเป็นด่างขาวๆแบบนี้นะคะ กระถางแพงนะ ทุกวันนี้แพงนะ ช่วงนี้เขาฮิตกันทำไมแพงจังนะคะ สมัยก่อนซื้อ 10 บาท 15 บาท 20 เองนะคะ เดี๋ยวนี้พุ่งเป็น 50-60 แล้วนะคะ นี่น่ารักน่ารักนะ ปลูกง่าย เลี้ยงง่าย น้ำเช้าเย็นได้เลย หรือจะแบบวันไหนไม่มีเวลาไม่ลดก็ได้ <laughs> นี่นะ อันแรกนะคะ โอ้ น่ารักน่ารักเลย มา พลูด่างอันที่สองที่แก้มซื้อมาสะสม เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกพลูด่างราชินีหินอ่อน ตรงนี้เขาจะเป็นหินอ่อนเห็นไหม หินอ่อนเลยทุกคนสวยมากอะ ดูดิ เลี้ยงง่ายด้วยอะ แก้มตั้งใจไว้ว่าพวกนี้แก้มจะลองเลี้ยงให้มันเป็นแบบ เป็นย้วยๆ เป็นอะไรอย่างเงี้ย ทุกคน ให้มันแบบสวยๆ พวกนี้ก็เลี้ยงง่ายเนาะ ใครมีบ้างยกมือขึ้นได้เลย ใครจะหันมาเลี้ยงพลูด่างเหมือนแก้มนะคะ นี่ น่ารักน่ารัก ข้างบ้านเปิดเพลง ต่อไปค่ะ อุ้ยต้นนี้มีความเก๋มากทุกคน ต้องมีอ่ะ อันนี้คือของต้องมี เป็นพลูด่าง ใบฉลุค่ะทุกคน ทุกคนดู คือทำไมเขาเก่งมาก เขารู้ว่าเขาต้องแบบฉลุตรงไหนอะไรแบบเนี้ย หนึ่งใบจริงๆจะมีแบบ6 ถึง 8 เนาะ 6 ถึง 8 ฉลุอะ ถ้าใบใหญ่ก็น่าจะยิ่งฉลุไปมากกว่านี้นะ เห็นไหม เขามีความเก๋มากทุกคน มีความเก๋อะนะคะ นี่ที่แก้มซื้อมานี่ได้ประมาณ1สัปดาห์ทุกคนเริ่มเหี่ยว เริ่มเหี่ยวข้างล่าง แก้มคิดว่าเขาน่าจะเพิ่งแบบ ปักชำให้นะ ปักชำเพิ่งจะได้รากนิดนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราเอามาเลี้ยงต่อก็ค่อนข้างที่จะสดชื่นขึ้นนิดหน่อย นะคะ แต่ว่าใบนี้เขาอาจจะเสียไปไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเลี้ยงไปนะคะ ว่าแก้มแบบ ก็น่าจะรอด เรามั่นใจว่า เป็นพลูด่างต่างๆ เราน่าจะเลี้ยงรอดนะคะ สำหรับมือใหม่ก็เอาพลูด่างมาเลี้ยงก่อนก็ได้นะ อันนี้เขาจะ พวกพลูด่างนี่จะอยู่ได้ทั้ง ในน้ำเลย หรือว่าเราจะปลูกใส่ดินใส่กระถางอะไรเงี้ยอยู่ได้หมดเลย เพราะฉะนั้น ก็เลยเป็นอีกหนึ่งสะสม หนึ่งของสะสมที่แก้มชอบนะคะ นี่เป็น3พลูแล้วนะคะ มาเจอ นี่เลยค่ะ อีกหนึ่งพลู พลูด่าง อินโดนะคะ ใบเขาจะมีความเป็นแบบหัวใจเหมือนกันเนาะ แล้วก็ ด้านหลังใบเขาจะเป็นออกเป็นแบบแดงๆเข้มๆอะไรเงี้ย สวย เห็นไหมทุกคนดูสวยนะคะ เอาไว้ที่ห้องหรือที่โต๊ะทำงานอะไรเงี้ยดูแบบสดชื่นเหมือนกัน ดูนะคะ มีความสวยแล้วก็เก๋ อันนี้ใบข้างล่างก็เริ่มจะอันนี้เสียเหมือนกันนะคะ พวกนี้แก้มได้มาประมาณ1อาทิตย์1สัปดาห์ เหมือนกันลองมาเลี้ยงดูนะคะ แต่ว่ามั่นใจว่า พลูด่างทุกต้นจะต้องรอด เพราะว่าถ้าเลี้ยงพลูด่างไม่รอดนี่คือตายและเลี้ยงต้นอื่นไม่น่าจะได้นะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ของสะสมพลูนะคะ เดี๋ยวแก้มเอามาให้ดูพร้อมๆกัน ที่ ใกล้ๆเลย โอเค อันนี้นะคะ ที่แก้มเอามาให้ดูใกล้ๆนะ อันนี้ก่อน อันนี้ พลูด่าง อะไรนี่แหละ <laughs> ทุกคน พลูด่าง ช้างเผือกปะ จำไม่ได้ ต่อไปนะคะ อันนี้พลูด่างฉลุจ้า เห็นไหม ทุกคนสวย พลูด่างอินโด พลูด่าง หินอ่อนนะคะ สวยทุกต้นเลยนะคะ อย่าลืมมีกันนะทุกคนจ๋า แล้วก็มีอีกอันนึงที่แก้ม เอามา <laughs> อยู่ในกลุ่มพลูด่าง จริงๆมันไม่ใช่นะ มันเป็น แต่ว่าแก้มชอบที่เขาเลี้ยงง่ายเหมือนกันนะคะ นี่เป็นเขาเรียกว่าต้นหยกเปเปอร์ด่าง เปเปอร์หยกด่างนะคะ เห็นไหมเขาก็จะด่างเหมือนกันนะคะ ใบอ่ะเขาจะหนากว่าพวกนี้นะ พวกพลูด่าง พลูด่างเขาจะเป็นใบบางๆค่ะ ลายสวยๆนี่เขาจะเป็นใบหนาๆเลยทุกคนนะคะ เรียกว่าเปเปอร์หยกด่าง อันนี้ก็คือจะเป็น ฟอกอากาศเหมือนกัน อันนี้เอาไว้ในห้องได้ ไม่ต้องโดนแสงก็ได้นะคะ ก็คือแก้มเอาไว้ในห้องตลอดเลย แต่ว่าตอนนี้คือเราเอามารับแดดบ้างนะคะ อันนี้นะ ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ เอ๊ะมันเริ่มมียอดแล้วค่ะทุกคนมองเห็นไหม อยากให้เห็นจัง เนี่ยค่ะ อันนี้แก้มเอามาไว้กับแก้มประมาณ3สัปดาห์แล้วนะคะ ต้นนี้3สัปดาห์แล้ว แล้วก็ จริงๆคือไม่ต้องโดนแดดเลยก็ได้ แต่เขาก็แนะนำว่าให้มาโดนแดดบ้างนะคะ แก้มก็เลยเอามาโดนแดดบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าไปในห้องนอนแล้วนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ใบหนาๆด่างๆแบบนี้สวย เก๋มากค่ะทุกคน จริงๆแล้วก็คือพลูด่างก็ เขาบอกว่าก็ฟอกอากาศได้ แก้มก็เลยว่านะคะ ทุกคนกะว่าแก้มจะทำเป็นต้นใหญ่ๆเอาไว้ในบ้านนะคะ แก้มจะทำเป็นต้นใหญ่ๆเอาไว้ในบ้าน โดยที่นะคะเดี๋ยวแก้มให้ดูแก้มเตรียม อะไรมาบ้างก็คือ นี่เลย เตรียมกระถางใหญ่ค่ะทุกคน เตรียมกระถางใหญ่แล้วก็พร้อมกับเสาไม้เลื้อยให้เขานะคะ โดยที่ตรงนี้นะ เราก็จะแบบว่า ตีตะปูเข้าไปแล้วก็ เราจะเอาต้นพลูด่างของเรา ย้ายมาใส่ต้นนี้นะคะ นี่ กะว่าทำ3ต้นพอนะคะ ก็จะเป็น ต้นพลูด่าง พลูฉลุนี่คือเหมือนเขาเพิ่งมาแล้วแก้มกลัวเขาจะตายแก้มยังจะไม่ใส่หลักให้เขา นะ แก้มจะเอาพลูอินโดพลูด่างแล้วก็พลูงาช้าง แก้มจำได้แล้วทุกคน ไม่ใช่พลูช้างเผือก เป็นพลูงาช้าง นะคะ เอามาใส่ตรงนี้ กะว่าให้เขาแบบต้นใหญ่เลื้อยขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเหมือนเสมือนเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็เอาไว้ในบ้านเราจะได้สวยๆนะคะ หรือว่าใครแบบจะปลูกใส่กระถางให้มันย้วยลงมาก็ได้ อันนั้นคือแก้มก็จะปลูกเหมือนกัน แต่ว่าอันดับแรกจะใส่เป็นเสาอย่างนี้ให้ก่อนนะคะ นี่ วิธีปลูกของเราเดี๋ยวแก้มเอาให้ดู ทำเสาอย่างนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมี เดี๋ยวให้ดู ที่ร้านเขาแนะนำมา พอดีตอนแรกแก้มก็กะว่าจะเลี้ยงใส่ในกระถางนั่นแหละทุกคน คือพอดีเขาไปเห็นที่ร้านเขาทำมาแล้วคือแบบว่า สวย คือต้นใหญ่เขาเริ่มแบบจะต้นใหญ่อะไรเงี้ย คือเราชอบ เราก็เลยกะว่าอยากเอาไว้ที่บ้านเนาะ แก้มก็เลยถามเขา เขาบอกว่าให้เลี้ยงในเขาเรียกอะไร กากมะพร้าวสับนี่แหละ เขาบอกว่าให้แช่ไว้ประมาณ 1-3 วัน ให้ยาง มะพร้าวออก เราถึงเอามาแช่ได้ ดูของเรารกมาก ไม่เป็นไรนะคะ นี่แก้มก็เลยแช่ไว้แล้วนะทุกคน นี่แบบนี้นะคะ แช่ไว้แบบนี้เนาะ เพื่อที่จะเอามาใส่ในกระถางแทนดิน มันจะเกิดง่ายนะคะ มาแล้วนะคะ หลังจากที่แก้มไปทำมาเรียบร้อยนะ อันนี้ก็คือทำเองเห็นไหมทุกคน ยังแบบเปื้อนๆอยู่เลยนะคะ นี่แล้วก็แก้มกะว่าพลูด่างที่แก้มปลูกเนี่ยเขาจะเลื้อยมาอย่างนี้ทุกคน นี่เลื้อยขึ้นมาเป็นแบบว่าต้นไม้ใหญ่ให้เราได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใครชอบแนวนี้ก็อย่าลืมไปลองทำกันนะคะ แล้วก็เอามาดูว่าเขาจะแบบได้ขนาดไหนนะ เดี๋ยวพอเขาโตขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าน่ารักน่ารักเนาะเป็นพุ่มใหญ่ๆ สามารถเอาวางไว้ในบ้านเราก็ได้ข้างนอกก็ได้นะคะ แต่ว่าดูเขาแบบเป็นพุ่มอลังการอะไรแบบนี้ แต่ว่า <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวถ้าเขาโตแล้วนะ เดี๋ยวแก้มจะมารีวิวให้ฟังนะคะ เดี๋ยว2กระถางนี้ก็ จะตามไปเหมือนกันนะคะ แก้มก็จะทำแบบนี้เหมือนกันนะ ให้มันเป็นแบบว่าที่อาศัยเขานั่นแหละนะคะ ให้เขาโตได้เยอะๆนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรก็ไว้ค่อยติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ